ค่ะ วันนี้ เราจะพามาดูผักหวาน ที่เราเพาะไว้กันนะคะ อันนี้เพาะกับทรายเนาะ ลองขุดดูค่ะ ไม่ใช่ อันนี้เพาะได้ประมาณ 11 วันนะคะ มาดูกันเนาะ มาแล้วค่ะ ราก เดี๋ยวจะขุดให้ดูนะคะ ว่าวันนี้จะเอาลงถุงดำเนาะ นี่ค่ะ รากสวยทุกอันเลยนะคะ เขาบอกว่าถ้ายาวกว่านี้ มันจะลงยากเนาะ มันจะทำยาก รากมันยาว เราจะดูแลยาก อย่างนี้มันมีบางอันนะคะที่ เมล็ดอาจจะแก่เกินไป หรืออาจจะไม่สมบูรณ์ ก็จะไม่งอก นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาลอง ไอ้ที่ไม่งอก เดี๋ยวเราจะลองเอา ไป ฝังกับทรายไว้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาแยกกันเนาะ ก็จะขุดไปเรื่อยๆ อันนี้จะลงกะละมังนะคะ ข้างกะละมังก็จะมีรู นี่ก็เป็นกะละมังเก่าที่เราไม่ได้ใช้แล้ว ก็มีแตกบ้าง แล้วก็มีถุงดำ เมล็ดนี้เป็นเมล็ดที่เก็บใหม่นะคะ ที่เขาให้มาเนาะ เดี๋ยวมาดูใน ลองมาดูใน กระถาง พลาสติกกันบ้าง สีดำ อันนี้รากยาวมากเลยค่ะ นี่เห็นไหม 10 กว่าวันค่ะ วันนั้นวันที่เพาะ ก็วันที่ 10 วันที่ 1เนาะ ที่ทำ 10 กว่าวัน เพาะในกระถาง สวยกว่า เห็นไหมคะ อาจจะเป็นเพราะว่ากระถาง ตรงนี้กระถาง 8 นิ้ว มัน กระถาง 8 นิ้วจะสูงกว่า ระดับทรายจะสูงกว่า เขาอาจจะมีที่ไปมากกว่า เขาเลยรากเขาเลยยาวไว อันนี้เป็นกะละมัง คือกระถางวันนั้นนะ กระถางมันไม่พอ ก็เลยต้อง แล้วเมล็ดมันเยอะ ก็เลยต้อง ใช้กะละมังแทน นะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ อันนี้ของกะละมังฝั่งนี้ อันนี้ในกระถางสีดำ เดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดูนะคะ โอเค แป๊บนึงนะคะ พยายามอย่าให้รากหักนะคะ ค่อยๆ ขุดๆ นี่ค่ะ อันนี้อาจจะเน่าเนาะ เมล็ดข้างในไม่มีแล้ว เน่าไปแล้ว นี่ค่ะ เห็นไหม เนี่ยเน่าแล้ว นี่เป็นเมล็ดที่ เขาให้มา ครั้งแรกนะคะที่เพาะ แบบนี้ เมื่อก่อนเคยซื้อเข้ามาแล้ว แต่ว่า ไม่รอด ที่คลุกเมล็ดเรียบร้อยนะคะ เราไม่รู้ว่าเขาเก็บมานานแค่ไหนนะคะ ก่อนที่เราจะไปซื้อมา ตอนนั้นรู้สึกว่าจะซื้อมาเมล็ดละ2บาทเมื่อ2ปีที่แล้ว เมล็ดละ2บาท ตอนนั้นผักหวานกำลังดังมาก เขากำลังนิยมปลูกมากเลยค่ะ ตอนนั้น เมล็ดน่าจะเก็บมานานแล้ว ผักหวานจะให้ดีที่สุดก็คือต้องรีบอะค่ะ ต้องพอได้เมล็ดมาแล้วต้องเมล็ดสดมาแล้ว ขัดๆล้างๆ ล้างเอาเปลือกเอาเยื่อหุ้มออกให้หมด ก็คือตอนที่ทำไม่ได้ทำให้ดู ขอโทษด้วยนะคะ ตอนนั้น ก็รีบไม่มีเวลาที่จะถ่ายวิดีโอให้ดูเนาะ ก็น่าจะหมดแล้วค่ะอันนี้ มาแล้วพอเรามาขัดๆล้างๆเสร็จเรามาผึ่งลมไว้ประมาณ2วัน แล้วเรารีบมาลงกระถางเลยนะคะ เพราะไม่งั้นอ่ะจะไม่ขึ้น จะไม่งอกแบบนี้เนี่ยค่ะ ได้มาละที่อยู่ในกระถางสีดำนะคะ มีประมาณนี้ วันนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลงไปกี่เมล็ดเนาะ นี่ก็ขุดไปแล้ว ไม่น่ามีแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูในกะละมังกัน เนาะ เอาตรงกลางเลยดีกว่า วันนั้นโรยไปกลมๆอย่างเงี้ยค่ะ หลายประมาณ3วง4วงเลย เพราะว่าเมล็ดมันเยอะ แล้วเราไม่มีที่ไว้ เนี่ย ในกะละมังอะไรประมาณนี้ค่ะ เราจะลงถุงดำก่อน ไม่รู้ว่าวันนี้จะลงทันหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราไปล้างจานอีก แล้วก็ เดี๋ยวก็ต้องเตรียมตัวไปขายของอีก งานหลายอย่างเลยค่ะ ตอนเช้า ช่วงเช้าก็จะมีเวลานิดหน่อย แค่นิดเดียวก็ได้แล้วเนี่ยค่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราขุด วันนี้ เนี่ยเน่าก็มีเนาะข้างในก็ไม่มีแล้ว เนี่ยเราจะแกะให้ดูเนี่ย ถ้าเน่าก็จะเป็นแบบนี้ไม่มีแล้วข้างใน แต่ถ้าแบบนี้นี่ อันนี้ก็เน่าเหมือนกัน เมล็ดจะอ่อนไปหมดแล้วเนี่ย ไม่งอก นี่ค่ะ นี่ ทุกอย่างนะคะดูใน YouTube เนาะก็ทำตามเขาคุณครูอยู่ใน YouTube แล้วก็ Google ทั้งหมด เนี่ยจ้ะเมล็ดใหม่ไหนที่สมบูรณ์ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยววันนี้จะขุดแค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวลงถุงดำไม่ทันเนาะเดี๋ยวอันนี้พอออกไปแล้วก็ต้องแช่น้ำเนาะเดี๋ยวเรากำลังแป๊บหนึ่งนะคะ นะคะพอเราขุดเสร็จเราเอามาใส่น้ำเลยนะคะเดี๋ยวเทน้ำออกนิดนึงเนาะ โอเค นี่นะคะอย่าให้รากช้ำเนาะเราเอามาแช่น้ำไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวรากเขานะคุณครูใน Google เขาบอกเดี๋ยวรากเขาจะแห้ง เพราะเราถ้าเราทำไม่ทันเนาะเดี๋ยวเราเอาน้องไว้อย่างนี้ก่อนเนาะ เอาไว้แบบนี้ก่อนนะคะแช่ไว้ก่อน เราจะทำแค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่าเช้านี้ไม่ทันแน่นอน วันละนิดวันละหน่อยนะคะโอเค เดี๋ยว ไอ้ที่เหลือที่ไม่งอกเดี๋ยวจะฝังไว้ก่อน เดี๋ยวทำให้เหมือนเดิมเนาะก็เอามาใส่ในนี้ดีกว่า ใส่ในไอ้ตรงกระถาง อันนี้เราจะได้รู้ว่าอันนี้มันเคยไม่งอกมาแล้วนะเวลาใส่นะคะเอา ตรงขั้ว ค่ะที่มันมาที่มันติดมากับก้านอะ เห็นไหมเห็น ไม่แน่ใจมือไม่นิ่งไอ้ตรงขั้วค่ะที่ติดมากับก้านเอาขึ้นข้างบนเนาะ เราก็เจาะรูไปนิดนึงแล้วก็เราเอาฝังเข้าไป แล้วก็ปิด ตรงขั้วขึ้นนะคะมันกล้องมันไม่อันนี้เนาะ อ่ะอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณเนี้ยขั้วที่ติดกับก้านมันนะคะ เอาไว้ข้างบนเดี๋ยวรากเขาจะออกข้างล่างเดี๋ยวเราเจาะรู อย่างนี้แล้วก็เราก็ กบ อันนี้สีดำๆแล้วแต่ไม่แน่ใจว่ายังจะออกอยู่หรือเปล่าแต่ก็ลองดูไม่เป็นไรเอาไว้ใกล้ๆกันนี่เจาะรู แล้วก็เอาฝังเข้าไป แล้วเราก็เอาผ้ามาปิดไว้เหมือนเดิม ผ้าเสื้อเก่าๆอะไรที่ไม่ใช้นะคะ มาปิดไว้ รดน้ำ ตอนแรกๆก็รดน้ำวันเว้นวัน เมื่อคืนฝนตก แต่อันนี้ก็จะรดนิดหน่อย เมื่อคืนฝนตก ก็จะเปียกไปแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร ปิดไว้แบบนี้นะคะ เพราะว่าเวลาเรารดน้ำดินจะไม่ได้กระจาย แล้วก็รักษาความชื้นได้ด้วย ทรายจะได้ไม่กระจายนะคะ แล้วก็จะรักษาความชื้น ปิดไว้เหมือนเดิม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาทำอีก เดี๋ยวคิดว่าจะเอาลงถุงดำบ้าง แล้วก็จะทดลองเอาลงกับดินเลยค่ะ ลงปลูกกับดินเลย ก็จะมาดูว่าวิธีไหนที่มันจะรอด นะคะ ก็ โอเคค่ะ เท่านี้นะคะ วันนี้มีเวลาเท่านี้จริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ